สรุปว่าที่บดกระเทียมนี้ใช้ยังไงคะแม่
บอกให้แม่หมุนซ้าย หมุนขวา หมุนซ้าย หมุนขวาก็ก็บอกให้แม่กด กด กด
เราได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้ มีคนบอกว่าให้เอากระเทียมไปต้มด้วยค่ะ ประเด็นก็คือกระเทียมไปต้มมาทำอาหารยังไง เราต้องการอะไรนะคะ
กระเทียมสด
กระเทียมสด แล้วข้างในนี่มันมีใบมีดไหมคะแม่
ต้องพิสูจน์ค่ะ
อ่ะไปค่ะ มาดูค่ะ
นี่นะคะ
นี่เป็นพลาสติกนะคะ
คะ
โอเค อันนี้ก็เป็นพลาสติกไม่มีใบมีดนะจ๊ะ เขาบอกว่าหั่นกระเทียมไม่ได้ บดพริกได้หรือเปล่าคะ เดี๋ยวเราลองมาบดพริกกันค่ะ เอาพริกใส่เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ บด มีคนบอกว่าไม่ต้องเอากดลงพื้นให้คุณแม่จับสองข้าง ใช่ค่ะ แล้วก็บด อ่า บดซ้าย บดขวา บดซ้าย บดขวา โอเค เป็นไงคะ อ่า อันนี้ได้ บุบ
บุบ
บุบ บุบ แบบบุบอะก็ในเมื่อกระเทียมมันไม่ได้ ก็พริกก็ได้ก็ได้ อะไรนะคะ
โขกไม่ดีกว่าเหรอคะ
<laughs>
โขกเร็วกว่าค่ะ
โอเคค่ะ อันนี้นะคะ พริก ถ้าบดนานๆก็อาจจะละเอียดกว่านี้ก็ได้นะ
หัวเดียวจะบดเพื่ออะไรคะ
<laughs> เขาบอกว่าลองบดหัวเดียวดูค่ะแม่ อะ ไปค่ะ
เห็นนะคะ
ค่ะ
นะคะ
จับเหมือนที่เขาบอกเลย เออ
เออเออ
วิดเข้าไป
ปิดเข้าไป พอยังคะ
โอเค เฮ้ย ได้
เฮ้ย
สรุปว่าคือต้องบด
ทีละหัว
เออ ทำไม
ทำไม
ได้นะ แต่ต้องทีละหัวนะคะ
ได้
โอเค
ได้
จบเรื่องจบราวของ อี พี ของเครื่องบดนะคะ สรุปว่าได้ค่ะแต่ได้ทีละหัว
ได้ไหมคะ ทีละหัว โอเค